เปลี่ยน section แล้ว
อุ้ยกินอะไรดีวะ
เรากลัวเราปิงอีกอะ
ร้อยแปดสิบสี่ดีขึ้นจากตาที่แล้ว
ร้อยแปดสิบ
อืม
ไม่ตั้ง password ด้วยเหรอ
อืมไม่มีใครเข้า
ก็เราสี่คนก็ครบแล้วห้องเข้าไม่ได้แล้วเต็ม
โอเค
แต่ชานพวกเราอยู่บนโลกมนุษย์แล้วนะ
เฮ้ย
เอ
รวดเร็ว
ใช่ เล่นต่อจากไก่
โอ้โหบรรยากาศอะไรกันเนี่ย
เอาล่ะข้างหน้าคือพัดลมที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต
รู้ ต้องสอนชาญเล่น ใครไปแล้วไม่รู้แต่ไปแล้ว
เขาดึง
นั่นเกิดอะไรขึ้นมา
ขึ้นมาซะ <laughs>
เอ็มไปไหนอ่ะ
ก็ดึงทุกคนที่หล่นไง
มีคนหล่นเนาะ
ไม่มีนี่
จินเนี่ย ชินไปแต่เกียร์คนโดนคนเดียว
ไม่
ไม่หล่นนะ
จริงเหรอเราไม่เห็นเราหล่นอ่ะทุกคน
อืมแย่ละ
เราปิงอีกละดิ
เออ ไม่เป็นไรหรอก หรือจะให้ชาน save แล้วชานสร้างห้อง
อาจจะเป็นที่เกมก็ได้
อืมโอเค ได้หมด
เอาเลย
อ้าวเลยทุกคนเลยคราวนี้
เลยเหมือนกันเลย
<laughs>
อ๋อนี่ก็ขึ้นมาจากรถไฟไม่
แค่มีหนึ่งคน
เลยหนึ่งเท่ากันเลยหมด
ไกลนี่ใช่ไหม นี่ขึ้นมาจากรถไฟไม่ไกลนี่ตรงรถไฟฉันยังได้เล่นอยู่ ใช่ไหมมีไปข้างล่างมีรถไฟ
มั้ง
อ๋อ
ขึ้นมาไกลอยู่นะชาน
ฟิว เหรอ
อืมเกือบเกือบพันสองเมตรละ
โอเคทุกคนขึ้นมา
โอ้พันสองเมตรแล้ว รถไฟกี่เมตร
เฮ้ยใคร ถัวหน่อยถัวหน่อยถัวไปฝั่งนู้นหน่อย ชานชานออกซ้ายออกซ้ายชานอ่ะออกซ้ายชานออกไปทางเทียนออกไปทางเทียน
โดดโดด
โดดแล้วเลย ใครได้ลงพื้นเลยได้ปะ ไม่
ลงให้
อันนี้ยากมากเลยอ่ะ
จริง
อืม
เห็นแล้วท้อ
ทำยังไงอะชาญขอไอเดีย
กระโดด
อืมชานเป็นเทพปากลัว
กระโดดไปเลยทุกคน
อืม เลยอ่ะ
ชัดเลย ผมยังไม่ได้เดิน
มันโดดไปเลยยัง
ชัดเลย
มันยังไงวะ <laughs> ทำยังไงให้มันยืนอยู่บนไม้
ผัดกันขึ้นผัดกันตก ไม่ได้ดิ
พอโดดแล้วมันเลยไม่เลยก็ไม่ถึงอะอะไรยังไงอ่ะ
<laughs> ขึ้นได้ทีละคน
ฆ่าฉันเลยดีกว่า
เออมันขึ้นได้ทีละคนอะผัดกันขึ้นผัดกันตก
<laughs>
อุ้ยขอโทษค่ะลืมดูสัญญาณ
ตรงนี้เราต้องไปเลยแบบไม่หยุดยั้ง
ไปเลยไปเลยไปไม่หยุดยัง
<laughs> ไปเริ่มใหม่ ไปไหมหนึ่งสองสามไป
อ๋อปิว
ล้างไว้ฝั่ง
เราเรายื้อไว้ไม่เป็นไรล้างไว้อยู่ล้างไว้อยู่
เขาเกือบจะถึงแล้วเลยเออเออเออ โอเคขอบคุณค่ะ
ไปทุกคน
เคล็ดลับการกระโดดนี้คืออะไร
เชื่อมั่นแล้วกระโดด
อ๋อ
เลยอ่ะทุกคนโดดเราไปข้างหน้าปะ
ดูแล้วก็หัน เดิดโดดแล้วหันเอียงเอียงหน่อยเอียงสักสี่สิบห้าองศาแล้วก็โดด มันน่าจะลงพอดีนะ
เราไปข้างหน้าปะ
อืม
ต้องคลิกหน้าปะ
เราหานั่งอยู่บนไม้อ่ะนี่
ไม่หมายถึงโดดจังหวะแรกอะตะเกีย ก่อนที่ทุกคนจะลากลงไป แบบเอียงหันหน้าสี่สิบห้าองศาแล้วโดดเฉียงเฉียงนิดนึง
<laughs> คำแนะนำของท่านช่างมีค่า จะเก็บไว้พิจารณา
<laughs> โอ้
โอ้โห
ลมแรงเกิน
จังหวะแย่มาก
พัดลมกำลังหันมาพอดีโก
<laughs>
ไปหมดหมู่ รอพัดลมไปก่อนได้ไหมโอเคไป ทำไมทุกคน พัดลมเป็นอะไรทำไมต้องมาตอนนี้
โกสัญญาณปากไหมทุกคน
โก้
ไม่ไหวหนึ่งคนไม่ไหว
เลวร้ายขั้นสุด
เอาสัญญาณปากนะทุกคน
อืม
หนึ่งสองสามโก
เฮ้ยมันไวมากหนึ่งสองสามโก้อย่างเงี้ย หนึ่งพี่ยังยืนอยู่หน้าประตูอยู่เลย สัญญาณปักเข้าใจแต่หนึ่งสองสามได้ไหม
<laughs>
หนึ่งสองสามโก้
โอ้ยมันไวมากหนึ่งสองสามโก้
โอเค หนึ่งสอง แล้วนึงดิลงมาอย่าเพิ่งกระโดดอย่าเพิ่งกระโดดลงมา
สามเอ้า แล้วสองทำไม
ได้อยู่
<laughs> ก็ยังไม่สามไง
ต้องไปแล้วทุกคน
เอา
<laughs>
ที่ไหนอันเนี้ย
เอาใหม่ทุกคนหนึ่งสองสาม
โอ้
โก <laughs>
ลมมันแรงมาก
มันต้องหนึ่งสองสามเร็วๆทุกคนหรือเปล่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ลมมันแรงขนาด
ไม่ได้ จะโดดทั้งยังไง
หนึ่ง สองสามโก
โอเค
เลย
เขาเขาเขาโอ้โอ้ยโอ้ย เขาดึงมาฝั่งนี้อะหล่นแล้วหล่นแล้ว
เทียนหล่นไปทางนู้นเลย หล่นไปทางนู้นเลยเออหล่นไปเลยหล่นไปเลย
<laughs> ลำบากลำบน ขึ้นมาแล้ว
แล้วเอาละลอง
สี่สิบห้าองศา
อ่ะ แบบไม่เล็งไปด้านหน้าเล็งไปตรงมุมนู้นนะ
อ่ะ
แล้วก็โดด
โอเคไปหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ได้ได้
ไปเลยนะ
ได้นะ
ตะกี้ได้
แต่คนอื่นไม่ได้
ได้เราโดนลวก โดนรวบลงมา
ดึงชานขึ้นมาแล้ว
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งเชียนอย่าเพิ่งดึงฉัน โอเคเชียนดึงฉันขึ้นไปไม่ใช่ลงมาสิ
ทีนี้เขาหล่นเขาไม่ได้ทำอะไรเลยชานมันแบบว่าเป็นศูนย์ถ่วง <laughs> เขาเปล่า มันเป็นหลักการของตาชั่ง <laughs> ถ้ามีคนขึ้น
จะต้องมีคนลง
ต้องมีคนลงมาแทนถ้าเขาเป็นฝ่ายตาชั่ง <laughs> เขาย่อมหล่น
อ่า
มันไม่สามารถจะลอยนิ่งๆได้เหรอโอ้ถ้าคนถึงดูเองว่า
ลมมันแรงเขาขึ้นมาละ ชานอย่าลงไปดิ หลักการของตาชั่งมันโหดร้าย เขาจะต้องดึงใครไว้สักคนโอ้เขาเกี่ยวกับฝั่งนี้ซะละ
เริ่มใหม่ไหม
อืม
ได้
ง่ายกว่าโอเคเฉียงเฉียงแล้วโดดไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง work อยู่เอาสัญญาณสัญญาณปากหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม go
ไปดิ เลยไม่ถึงถึงแล้ว เอียงเอียง
โอ้ยโทษโทษเราล่วงทุกคนย้อนกลับไปบนไม้ให้หน่อยย้อนย้อนกลับไปบน
โอ้โห จะเริ่มเลย
มัน
บันไดให้หน่อย
โอ๊ยไม่ถึง
กลับไปบนเหล็กบนเหล็กบนเหล็ก
ไปไปดิ
บันไดบันไดบันได
วิ่ง วิ่งกลับไปบนเหล็กนะ
วิ่งไป โอเค เยี่ยมยอดฝอยทองสุดๆนี่จ้ะ
มาขอโทษค่ะทุกคนเดินเลยนิดหน่อย
ไม่เป็นไรจ้า เอียงสี่สิบห้าองศา ได้ละ
<laughs> ลวง
<laughs> เอาละคนสอนคนสอน
ดึงหน่อยดี คนเดียวนะไม่ได้
พยายามอยู่ <laughs>
หล่นอะไรดีกว่า ทำขนาดนี้
มา
ไม่มีทางอื่นจริงๆเหรอ
ไม่มี
ถ้าเท่าที่มองดูก็มีทางเดียวให้ไปนะ
อืม
ฮะ ฮะอย่าพลาดอีก
หนึ่ง สองสาม go
ฮะทำให้ลูกศิษย์หมดหวังนะโอ้
ไม่ติดบทเลย
ล้มแล้ว ทำไมคนสอนน่ะ
ก็ตะกี้มันได้อะ
เขาได้ตลอดเลยตั้งแต่เขาเป็นครูสอนเขา
หนึ่ง สองสาม go เราค้ำเราค้ำทุกคนเราค้ำ
ไม่มีคนค้ำแล้ว
ไม่ได้ค้ำไม่ไหวค้ำไม่ไหว <laughs> มันปิวกระทั่งตอนค้
<laughs>
ให้ชาญเป็นคนลากแล้วกันเดี๋ยวค้ำสองคนข้างใน
เออ
ำได้หนึ่ง
เอ้า
อ่ะชาญลากไป
เขาค้ำข้างนอกให้ชานลูดไปเลย
โอเคถึงแล้ว
โอเคเขาถึงฝั่งฝันละ
ไป
ห้าแผ่นสี่สิบห้าองศามัน work จริง
โอเค
แต่ฮะฮะต้องทำให้มัน work ด้วยนะ
ทำได้แค่ครั้งแรกอ่ะ
ที่รักอะ เขาขึ้นมาละโอ้โหหล่นอีกละ
อ่ะ
ยากเกินอะต้องทำอย่างนี้ตั้งสี่ห้ารอบ
แค่เรายอมแพ้ไหม
อืมเปลี่ยนเกมไหม
แล้วทำยังไง
<laughs>
อ๋อยอมแพ้ที่แปลว่าเปลี่ยนเกม
แล้วเราก็จะค้างอยู่อันนี้ตลอดกาล
จริง
ตา
มันถึงได้เป็นอันที่ยากที่สุด
หรอคะ
ไม่รู้ค่ะ <chuckles>
<laughs>
ในใจ <chuckles>
นึกว่าเขาโหวตมาแล้ว
ที่หนึ่งในใจฉัน
อืมหนึ่งอ๋อไปโอเคไป
อืมใครมากดสัญญาณอืม
อืมเอาละวิ่งวิ่งลงไป
เขาตกฝั่งนู้นให้เอ้า
เราอยากจะค้ำแต่เราไปไม่ถึง
<laughs> ตาท้ายตาท้าย
เราให้โอกาสตันอ่ะเออตาท้ายเหรอหรือสามตาท้าย
อ่ะสามสามอ่ะสามสาม
สามตาท้ายเพราะว่าเขาว่ามันจะผ่านผ่านไปอย่างรวดเร็ว
หนึ่ง สอง สาม go
เฮ้ยทำไมทุกคนเลยอ่ะ
ชานไหม <laughs> ชานชาน
เลยโทษโทษเลย
<laughs> ค้ำหมดเลยทำไมคนค้ำเยอะจัง
ชานต้องอยู่ข้างบน
เลยเลย
เขาไม่เลยนะแต่ว่าโดนดึง
หนึ่งสองสาม go ค้ำแล้วค้ำแล้ว
ชานวิ่ง
รูดไปรูดไปเขาก็จริงเราเจอกันทุกครั้งอยู่ข้างใต้
<chuckles> จริง เออหน้าที่ของคนที่อยู่ริม
อ่าโอเค
คือลอยเหรอ
ลอย <laughs> บิน
โอ้เลย
ถึงแล้วนะ <laughs> แต่โดนลาก
ขึ้นมาแล้วมัน
เลยขอโทษเลยนิดหน่อย
ก็ต้องถึงทุกคนพร้อมกันทำเป็น
ก็ไม่มี
ชานขึ้นมา
โอ้โห
ใคร
ทำยังไงดี
เราต้องทำไปอีกสี่รอบเลยเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ใช่
ชานขึ้นมาได้ไหม
ไม่ได้
กระโดดกลับเหล็กได้ไหมเปลี่ยนลองกระโดดกลับเหล็ก
เขาคนเดียว ดึงอีกสามคนกลับเลยนะบ้าไปแล้วเขาโดดดีกว่า
จุนตุนตุนตุน
เหลือสองตาท้ายนะทุกคนเขาช่วยนับ
อันหนึ่งโอ้โหค้ำไม่ได้ด้วยซ้ำเอาใหม่อ่ะตอนนี้ไม่นับได้ไหม
โอเค
แรงจ่าย
นะ
ค้ำแล้ว
คุณชานเขามาด้วยอึ๊บมาแล้ว
เอออ่า
ถึงอ่ะอีกนิดเดียวเอง
มั่นคงแข็งแกร่ง
<laughs> ไม่ถึงอ่ะนิดเดียวเอง
กลับเหล็กไหม กลับกลับกลับพื้นเหล็ก
กลับเหล็กไหวไหมเทียน
ไม่ไหวชาญเขาจะหล่น
อันกลับเหล็กไหวปะ
ไม่ไหว
ชาญเราลองดูไหม ไม่เราทำที่ไหน
<laughs> ไม่ไหว
อาจารย์บอกว่ายอมแพ้แล้ว
<laughs>
ตาท้ายตาท้าย
เชิญพี่สี่สหายโป้ง
ก็
นับไหม
ไม่นะไม่นะ จังหวะมันไม่ดี คำแล้ว
วิ่งจ้ะ ตูดร้อนไปหมดถูกับเสา
<laughs>
<laughs> เสียไปหมดแล้ว ถลอกไปหมดแล้ว
อืมแล้ว
เรานี่แหละตัวถ่วงของด่านนี้
มันคงที่ไหนละอุ้ยอุ้ยทุกคนมันดูจะ work แป๊บนึงนะเอ้าเอ๊ะ
หล่นมาแล้ว
เพิ่งเคยพูดเมื่อกี้ เราดูจะ work แล้วเราทำยังไงนี่
ทำยังไงอะดีอะ
ขึ้นมายืนก่อน
เริ่มใหม่อะดี
แล้วก็หลุดลงมา <laughs>
อืม
โอ้ย
ฮ่ายเอาไง
พอไหม
ไปต่อหรือพอแค่นี้
ง่วงนอนเลย เกมนี้แม่ง <laughs>
อ๋ออะไร
<laughs>
เปลี่ยนเกมไปงั้น
ท้อเลย
ว่าเปลี่ยนที่ไหน
เล่น Deep Rock เหรอ
ควิด ได้เอาเล่นเกมอะไรก็ได้ที่ทุกคนอยากเล่น